ไปต่อกันที่บรรยากาศวันจ่ายในเทศกาลตรุษจีนนะคะ แม้ว่าจะมีเสียงบ่นว่าราคาของไหว้เจ้าแพงขึ้น แต่ว่าชาวไทยเชื้อสายจีนตามจังหวัดต่างๆ ก็ออกมาจับจ่ายเครื่องเซ่นไหว้วันตรุษจีนกันอย่างคึกคัก เตรียมรับโชคลาภปีแพะค่ะ ชาวไทยเชื้อสายจีนที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ต่างทยอยออกมาซื้อเครื่องเซ่นไหว้กันอย่างคึกคักนะคะ โดยเฉพาะสินค้าจำพวกกระดาษเงินกระดาษทอง ส่วนอาหารคาว เช่นหมูเป็ดไก่และปลา พบว่าส่วนใหญ่หันมาซื้อของสดเพื่อไปต้มเอง เพราะว่ามีราคาถูกกว่าไก่ต้ม หมูต้มสำเร็จรูป นอกจากเครื่องเซ่นไหว้แล้ว ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ตลาดโคกมะตูม อำเภอเมืองพิษณุโลก ก็ต่างนำเสื้อยืดสีแดงรูปแพะและมังกร รวมทั้งชุดกี่เพ้าออกมาวางขายกันอย่างคึกคัก และได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากชาวไทยเชื้อสายจีนเชื่อในโชคลาภ ความมั่งมี และความเป็นสิริมงคล ส่วนที่ตลาดเทศวิวัฒน์ซึ่งเป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี ร้านค้าต่างๆขายดิบขายดีกันทั่วหน้า จนขายแทบไม่ทันนะคะ โดยเฉพาะขนมเทียนขนมเข่ง แม้แต่ผลไม้ที่ราคาปรับสูงขึ้นก็ยังขายดี ส่วนบรรยากาศการจับจ่ายที่ตลาดกิมหยง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็คึกคัก และแน่นขนาด การจราจรโดยรอบติดขัดตลอดทั้งวัน และที่ศาลเจ้ามูลนิธิไฉสิงเอี๊ยะมีการเตรียมโต๊ะหมู่บูชาสำหรับพิธีรับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งจะมีทั้งชาวไทยมาเลเซียและสิงคโปร์มาประกอบพิธีในเวลา 23:59 น.ของคืนวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ